ได้ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วมานี่มึงเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู มักหลายเฮ็ดเที่ยวที่แล้วแซ่บคักก็เลยเฮ็ดอีกทีนี้มึงเนี่ยกระดูก กระดูกหมูยังเป็น ตอนเบลอเธออยู่มึงเนี่ย กับลูกชิ้นหมูแล้วก็อันนี้เครื่อง นะ ข่อยข่อยเอาเลือดใส่นำกันเลยเด้อข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้แยกออกมา หม้อก็สิเป็นสีดำๆเนี่ยเด้อเพราะว่าข่อยบ่ได้เปลี่ยนหม้อไปนี่แหมต้มแล้วก็อันนั้นเลย มันค่อยสิต้มน้ำค่อยสิลวก ได้มาแล้วพี่น้องก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวใส่ผักก่อน อันนี้ก็หอม มา กระเทียมเจียว อู้หลายโพด โอเค ใส่พริกลงไปป่ะเนี่ย พริกโอ้หลายโพดอีก อ่า อันนี้ก็ใส่กระเทียมลงไปอีกกระเทียมมีสองแบบเอาใส่ลงไปหลายๆโลด จังหอมเนาะ แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ ถั่วลิสงบาดนี้ เนี่ยจะแซ่บป่ะ โอ้กล่องก็สิสั่นหน่อยนึงเนาะพี่น้องถั่วลิสงลงไป อือหือ ฟ้าวมะนาวบัดนี้ บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่น้ำส้มสายชูได้พี่น้องใส่บักนาวเอา อืม เดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวไปใส่น้ำมันก่อน สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขสุขคนมามื้อนี้ มากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วมื้อนี้มึงเนี่ย บ่ มาแต่ว่าเส้นแข็งไปแล้ว <laughs> แล้วก็ได้อิหยังก่อน ได้บักม่วงมาไหมบักม่วงแห้ง หวานหวานไหน เขาบ่ได้ใส่น้ำตาล ลูกเขาอยู่หลังบ้านห้องตายกากๆอยู่ มึงแน่หมูน่ะ แซ่บแซ่บมึงแน่หมูตอนใหญ่ๆน่ะมามามากินน้ำข่อย เฮ็ดเอง ข้อยมื้ออื่นข่อยสิเฮ็ดขนมเส้นอยู่มื้ออื่นเฮ็ดขนมจีนกินอยู่มื้อนี่ แต่ว่ามีกะทิมะพร้าวน้อยเดียวนึง เผ็ด ไปเปลี่ยนอัน ชอปสติ๊กเป็นอันนี้ อืม แซ่บหลาย หิมะก็ตกเบิดมื้อมื้อนี้ บ่ออกไปไสคือได้บุ ข้อยบ่ได้ใส่ผักสปินัชได้มื้อข้อย ข้อยใส่ผักกาดอิหยังเกาะผักกาดดอกผักกาด อิหยังบ้านเราน่ะ ไม่พวกหอมปลอม คันหัว พี่น้องถ้าผู้ใดเข้ามากะฝากกดติดตามด้วยเด้อ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อยากกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายที่เข้ามา กินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วก็มากินมะม่วงต่อบัดนี้นะ หวานหวานได อืม เห็นบ่ตัวน้อยพวกคือเป็นเออ มาจากเม็กซิโก แซ่บ บางอันก็ส้มน้อยหนึ่งบางอันก็หวาน เสียอย่างเดียว กินแล้วมันติดฟันพี่น้องคือบักม่วงกวนบ้านเฮาล่ะ ติดฟันนี่เป็นชั่วโมงก็บ่ออก อ้อเจ็บปากปากแตก พี่น้องไปแล้วมาเนี่ยไปกินต่อกันน้ำสิเหย้าโพด ก่อนสิไปฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้อง ถ้า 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 ถ้าผู้ใดแวะเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ไปแล้วเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะว่าสิเฮ็ดหยัง บ๊ายบาย